เอกสารเพิ่มเติมเพื่อยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนของประเทศเยอรมนีมีอะไรบ้าง และเราสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหน รวมถึงวิธีการกรอกข้อมูลในใบสมัครเชงเก้นวีซ่า ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับสนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sonthaya Fix วันนี้สนจะมาแชร์วิธีการกรอกข้อมูลใบสมัครเชงเก้นวีซ่าเป็นใช้สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนของประเทศเยอรมนีนะคะ ประเทศเยอรมนีจะมีเอกสารอีก 3 อย่างนะคะ ที่เราจำเป็นต้องปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นลายมือชื่อ แล้วก็ รวบรวมเข้าไปด้วยกับเอกสารอื่นๆนะคะ เพื่อยื่นวีซ่า ซึ่งประเทศอื่นจะไม่มี 3 ตัวนี้นะคะ อาทิตย์ที่แล้วสนมีโอกาสได้ช่วยเพื่อนคนหนึ่งในการเตรียมเอกสารเพื่อยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะเขาจะไปเยี่ยมแฟนที่ประเทศเยอรมนี และเขาก็อยากให้สนช่วยกรอกใบสมัครเชงเก้นวีซ่าให้ แล้วก็เตรียมเอกสารอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจดหมายแนะนำตัว แล้วก็จองวันและเวลาเพื่อยื่นวีซ่ากับศูนย์ VFS ให้นะคะ สนก็เลยถือโอกาสทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ สนจะมาบอกตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าเราจะต้องเข้าไปดู ลิงก์ที่เราจะต้องสมัครได้ที่ไหน แล้วก็เอกสารต่างๆมีอะไรบ้าง นอกเหนือจากเอกสารเพื่อยื่นวีซ่าเชงเก้นปกตินะคะ มันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีก แล้วก็เข้าไปดูได้ตรงไหน แล้วก็ขั้นตอนวิธีการกรอกแต่ละ step นะคะ สนก็จะทำตั้งแต่ step แรกจนถึง step สุดท้ายเลย เพื่อให้เพื่อนๆทำตามได้ง่ายๆนะคะ ก่อนไปดูสนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกให้เราเข้ามาหน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ายื่นวีซ่าเยอรมัน เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราสังเกตตรง vfsglobal.com Thailand แล้วก็ DEU นะคะ DEU ในที่นี้ก็คือเป็นของ ประเทศเยอรมันนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลย สังเกตตรงนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VFS Global เราคือตัวแทนอย่างเป็นทางการของสถานทูตเยอรมนีในประเทศไทยนะคะ แสดงว่าเราเข้ามาถูกลิงก์แล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดเริ่มต้นการสมัครได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราดูตรงข้อ1นะคะ ระบุประเภทวีซ่า ให้กดตรงดูเพิ่มเติม กดประเภทของวีซ่า สังเกตด้านบนนะคะ ก็จะเป็นการยื่นคำร้องขอวีซ่าประเทศเยอรมนีในประเทศไทยนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วให้เลือกประเภทของวีซ่าสำหรับคลิปนี้สนจะทำให้ดูเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ ให้เรากดตรงวีซ่าเชงเก้น วีซ่าเยี่ยมเยียน เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้ ก็จะเป็นคำอธิบายภาพรวมของ วีซ่าประเภทนี้ มีค่าธรรมเนียม ก็จะอยู่ที่ สำหรับผู้ใหญ่อยู่ที่ 3,100 บาท สำหรับเด็กอายุ 6-11 ปีก็จะอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะ เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้ แล้วก็เอกสารจำเป็น เราสามารถเข้าไปตรวจสอบเอกสารที่เราจะต้องใช้ยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียน ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีให้เราดูนะคะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ส่วนแนะนำให้ปริ้น ใบเหล่านี้ออกไปนะคะ แล้วก็เอาไปเช็คว่าเราต้อง มีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้เราเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะคะว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนประเทศเยอรมนีเราต้องการ เอกสารอะไรบ้าง ส่วนจะไม่ลงรายละเอียดให้นะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูเองตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดไปก็คือขนาด รูปถ่ายมาตรฐานนะคะ ให้เราเข้ามาดูตรงนี้ ให้เรามาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดไปประกันการเดินทาง แล้วก็ระยะเวลาในการยื่นวีซ่าจะใช้เวลา ประมาณ 15 วันทำการนะคะ แล้วก็จะมี แบบฟอร์มที่เราจะต้องดาวน์โหลดนะคะ แบบฟอร์มที่เราจะต้องดาวน์โหลด มันก็จะมีอยู่ตรงนี้มี 3 แบบฟอร์มนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วก็ปริ้นออกมา ทุกใบนะคะ แล้วก็นำไปด้วยในวันที่เรายื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มข้อมูลตรงนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น คำชี้แจงเกี่ยวกับข้อปฏิบัติ ตามมาตราของประเทศของเขานะคะ กฎหมาย ด้วยการพำนักอาศัยในประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมีให้เราเซ็นตรงนี้นะคะ ให้เราปริ้นออกไปแล้วก็เซ็นได้เลยนะคะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูล ตัวนี้นะคะให้เพื่อนๆปริ้นออกไปด้วย ก็นำไปด้วยในวันยื่นวีซ่านะคะ ส่วนอันที่3ก็จะเป็นการรับข้อมูลการป้องกันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ให้เราเซ็นรับทราบตรงนี้นะคะ แล้วก็ นำไปด้วยในวันที่เราไปยื่นวีซ่านะคะ ส่วนแบบฟอร์มการสมัครเชงเก้นวีซ่าของประเทศเยอรมนีนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงลิงก์ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะกรอกเป็นภาษาอังกฤษก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ เขาก็จะเปลี่ยนภาษาให้เรานะคะ เราก็กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย อันแรกนะคะก็จะเป็นข้อมูลของผู้สมัคร อันแรกเป็นชื่อ family name นามสกุลนะคะ ตัวนี้อันที่2ไม่ต้องกรอก ถัดมาอันที่3เป็น first name ก็คือชื่อจริงของเรานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด ตรงวันเดือนปีเกิดนะคะ ให้เราสังเกตตรงนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นวันเดือนแล้วก็ปี โดยการมีจุด ขั้นระหว่างนะคะ เช่น วันที่เกิดวันที่ 4 เดือน 4 ปี 1977 อย่างนี้นะคะ ให้เราใส่ประมาณนี้นะคะ มันถึงจะผ่าน สังเกตว่ามันจะเป็นขึ้นสีน้ำเงินแสดงว่าผ่านนะคะ ถ้าเป็นขึ้นสีแดงเหมือนด้านบนอย่างนี้ แสดงว่าเราจะต้องกรอกให้ครบนะคะ วันเดือนปีเกิดต้องเป็นคริสตศักราชเท่านั้นนะคะ สถานที่เกิดก็เป็นจังหวัดที่เราเกิดนะคะ เช่น อุบลราชธานีกรุงเทพบุรีรัมย์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประเทศไทย ตรงนี้ก็จะเป็น ผู้สมัครเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าผู้ชายก็ male ถ้าผู้หญิงก็ female นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสถานะของเรานะคะ จะโสด แต่งงาน หรืออันที่ 3 จะเป็นสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันกับแฟน แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าแยกกันอยู่ หรือหย่าร้าง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นม่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็น unknown ก็คือไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะอะไร ก็ให้เราเลือกตามนี้นะคะ ช่องนี้เป็นสัญชาติปัจจุบันให้เราเลือกเป็นไทยแลนด์แล้วก็ช่องถัดมาก็ไทยแลนด์เหมือนกันนะคะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพของเรานะคะ ให้เราเลือกอาชีพตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราทำอาชีพอะไรก็ให้เลือกตามนี้นะคะ จะมีอยู่หลายอาชีพ แต่ถ้าเราไม่มีอาชีพก็ให้เรากดตรง no occupation ตรงนี้นะคะ สำหรับใครบางคนที่มีอาชีพทำงานอยู่บางบริษัทอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรา กรอกชื่อบริษัท เบอร์โทร แล้วก็ที่อยู่ของบริษัทของเราตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ให้กรอกชื่อโรงเรียนแล้วก็ที่อยู่โรงเรียนตรงนี้นะคะ ช่องแรกก็จะเป็นชื่อถนนหรือซอยที่เราอยู่นะคะ อันที่สอง house number ก็คือเลขที่บ้าน ถัดมา another address information ก็คือชื่อหมู่บ้าน เขตตำบล แขวง อำเภอ อะไรประมาณนี้นะคะ ให้เราใส่ลงช่องนี้ให้หมด ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ ถัดมาเป็นชื่อจังหวัดที่เราอยู่ แล้วก็ประเทศที่เราอยู่ ประเทศไทยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของผู้สมัครนะคะ เหมือนกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นชื่อถนนที่เราอาศัยอยู่ เลขที่บ้าน แล้วก็ส่วนอันที่ 3 ก็จะเป็นชื่อหมู่บ้าน แขวง ตำบล เขต อำเภอ อะไรประมาณนี้นะคะ ให้เราใส่ช่องนี้ให้หมด ถัดมาเป็นรหัสไปรษณีย์ จังหวัดที่เราอยู่ แล้วก็ประเทศที่เราอยู่ ด้านล่างก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็อีเมลของเรานะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะเขาก็จะถามว่าเรามีที่อยู่ที่ประเทศอื่นไหมนอกเหนือจากประเทศไทยที่เราอาศัยอยู่นะตอนนี้ ถ้ามีเราก็กด yes ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เรากรอกว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ไม่มีเราก็ไม่ต้องกดนะคะ จากนั้นด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพาสปอร์ตของเรานะคะ อันแรกให้เรากดเลือกตรง ordinary passport นะคะ เป็นพาสปอร์ตทั่วไป ถัดมาให้ใส่เป็นหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งเราสามารถดูด้านบนขวาของพาสปอร์ตของเรานะคะ อันนี้ให้เราว่างไว้ ส่วนตรงนี้ให้ใส่วันเดือนปีที่เราทำพาสปอร์ต แล้วก็วัน expire นะคะ เช่นสมมติว่าพาสปอร์ตของเราเริ่มทำวันที่ 15 เดือน 5 ปี 2022 ก็ให้เราพิมพ์ลงไปโดยใช้จุดคั่นกลางนะคะ วัน expire วันที่ 15 เดือน 5 2025 สังเกตว่ามันจะขึ้นให้ผ่านไม่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างก็ให้เราเลือกประเทศไทยนะคะ Thailand ถัดมา issue by ก็ให้เราใส่ที่มันอยู่ในหน้าพาสปอร์ตของเรานะคะ ให้เราพิมพ์เข้าไป Ministry of Foreign Affairs นะคะ ส่วนถัดมา issue in ก็คือจังหวัดที่เราไปทำพาสปอร์ตนะคะ ถัดมาด้านล่าง biometric data นะคะ ก็จะเป็นอันแรกเขาก็จะถามว่าเราเคยยื่นวีซ่าเชงเก้นแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือไหม ถ้าเคยเขาก็ให้กด yes มันก็จะขึ้นมาด้านข้างนะคะ ให้เรากรอกว่าเราพิมพ์ลายนิ้วมือตอนไหน ถ้าเราจำไม่ได้ก็ไม่ต้องกรอกนะคะ ไม่เป็นไร ก็ให้ว่างไว้ ถัดมาด้านล่าง Visa Sticker Number if known ก็คือเราเคยได้รับวีซ่าเชงเก้นไหม ถ้าเราเคยไม่ว่าจะไปประเทศอะไรก็ช่างนะคะ ก็ให้เรากด yes ถ้าเราเคยได้รับเราก็กด yes เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราไปประเทศอะไร อันนี้ของประเทศเยอรมนีก็จะเป็น DEU นะคะ แล้วก็ เราสามารถดู number sticker ได้ตรงวีซ่าที่เราเคยได้รับนะคะ มันจะอยู่ด้านขวาบนนะคะ ถัดจากสติกเกอร์นะคะก็ให้เราใส่ number เข้าไปนะคะ ถ้าเราไม่เคยทำวีซ่าเชงเก้นก็ไม่ต้องกดทั้งสองช่องอย่างนี้นะคะ ถัดมาด้านล่างจะเป็น travel data ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางของเราในครั้งนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็น visit friend and family ถ้าเราไปเป็น tourism ก็กดตรงนี้นะคะ หรือจะเป็นด้วยเหตุผลอื่นก็ให้เราเลือกตรงนี้ แต่อันนี้สนทำเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ ก็ให้กด visit of family or friends นะคะ ส่วน 2 อันด้านข้างนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ ให้ว่างไว้ มาดูตรงนี้ก็คือ member state of first entry ก็คือประเทศที่เราเข้าเหยียบประเทศแรกคือประเทศอะไร ถ้าเราบินตรงเหยียบประเทศแรกคือประเทศเยอรมนี ก็ให้เราเลือกเยอรมนี แต่ถ้าเราไปเหยียบประเทศอื่นมีการเปลี่ยนเครื่องอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดเลือกประเทศที่เราไปเหยียบเป็นประเทศแรกนะคะ ก็คือประเทศที่เราไปเปลี่ยนเครื่องนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วถัดมาก็คือประเทศที่เราจะเข้าไปเยี่ยมเยียนนะคะ ก็คือเราก็เลือกประเทศเยอรมนี ส่วนอันที่ 3 นะคะ number of entries requested ก็คือ ก็จะมี single entry two entry multiple entry นะคะ ให้กด multiple entries นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าบางประเทศเขาก็จะซีเรียสเกี่ยวกับการเลือกหัวข้อนี้นะคะ บางประเทศก็จะเป็น single entry ประมาณนี้นะคะ ส่วนของเยอรมนีเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ให้กด multiple entries นะคะ จากนั้นด้านล่างจะเป็นวันที่เราเข้าไปเหยียบประเทศเชงเก้น ก็คือวันแรกที่เราเข้าไปเหยียบประเทศเยอรมนีนะคะ ก็คือให้เราเลือกตามตั๋วเครื่องบินของเรานะคะ มันจะมีตรงช่อง arrive นะคะ ให้เราเลือกวันที่เราเข้าไปเหยียบเป็นวันแรกนะคะ ส่วนอันถัดมาก็จะเป็นวันที่เราเหยียบประเทศเยอรมนีเป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่เราบินกลับมานั่นเองนะคะ ให้เราดูตามที่เราจองไว้ในตั๋วเครื่องบินนะคะ ส่วนอันถัดมาด้านล่างก็จะเป็นเขาจะถามเกี่ยวกับว่าเราจะไปที่ประเทศอื่นไหมนอกจากประเทศเยอรมนีในขณะที่เราไปอยู่ที่นั่นนะคะ ถ้ามีเราก็ให้กรอกตรงตามนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีเราก็เว้นว่างไว้เลย ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น inviting person นะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เชิญเราไปนะคะ อันแรกก็จะเป็น แน่นอนเป็นวีซ่า visiting ก็จะเป็น visiting person นะคะ อันแรกก็จะเป็นนามสกุล อันที่สองเป็นชื่อ ถัดมาก็จะเป็นเพศนะคะของผู้ที่เชิญเราไปเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด ชื่อเมืองที่เขาเกิด แล้วก็ประเทศเยอรมนี ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่อยู่ของเขานะคะ อันนี้จะเป็น street ก็คือถนนอะไร house number ถ้าเขาไม่มีก็ให้ใส่ no เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาจะบังคับให้เราใส่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีก็ให้ใส่ no ถัดมาด้านล่างเป็น post number นะคะ ก็คือรหัสไปรษณีย์ เมืองที่เขาอยู่แล้วก็ประเทศที่เขาอยู่ ถัดมาก็จะเป็น telephone number เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมล address นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกรอกอะไรนะคะ ให้เว้นว่างไว้เลย เลื่อนลงมาข้างล่าง Travel and living cost นะคะ ก็คือเขาจะถามว่า ในการเดินทางครั้งนี้ เราออกค่าใช้จ่ายเอง หรือว่าผู้ที่เชิญเราไปออกค่าใช้จ่ายให้ สมมติว่าเราออกค่าใช้จ่ายเองนะคะ ก็ให้กดตรงข้อแรกนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ที่เชิญเราไปเป็นแฟนเราออกเงินให้นะคะ เราก็ให้กดอันที่สอง เขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่า อันแรกเป็นคนที่เชิญเราไปเป็นผู้ออกให้ทั้งหมด ก็ให้เรากดตรงนี้ หรือถ้าเป็นคนอื่น เช่น พ่อแม่เราออกให้ หรือคนอื่นออกให้ก็ให้เรากดตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่เชิญเราไปเนาะที่ออกให้นะคะ ก็ให้กดตรงนี้ เสร็จแล้วด้านล่างก็จะเป็น means of support ก็คือจะเป็นเงินสดหรือ credit card นะคะ ส่วนใหญ่ส่วนก็จะคลิกตรง cash แล้วก็ credit card แล้วก็จะเลือกอันนี้ด้วยนะคะ ก็คือหมายถึงผู้ที่เชิญเราไปก็จะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในระหว่างที่เราอยู่ที่นั่นนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีให้เรากด save หรือ continue ถ้าเรากด save หมายถึงเรายังไม่เสร็จสิ้นนะคะ เราอยากจะทบทวนอีกครั้งหรือกลับมาทำอีกรอบหนึ่งก็ให้เรากด save เอาไว้ แต่ถ้าเราเสร็จแล้วเรามั่นใจเราทวนทั้งหมดแล้วว่าถูกต้องนะคะ สังเกตว่าถ้าเรากรอกทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้นะคะ แสดงว่าเรากรอกข้อมูลครบถ้วน ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว แล้วก็ทบทวนถูกต้องทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ให้เรากด continue ตรงนี้ได้เลยค่ะ
หลังจากกด continue แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้า Your data has been checked แปลว่าข้อมูลของเราได้รับการตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะดาวน์โหลดใบสมัครวีซ่านี้เป็นไฟล์ PDF ได้แล้วนะคะ ก็ให้เรากดตรงดาวน์โหลด PDF ตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าให้เราเช็คเป็นใบสมัครของเรานะคะ เราก็สามารถเช็คความถูกต้องตรงนี้อีกรอบได้นะคะ แล้วก็ให้ปริ้นใบนี้ออกมาเลยนะคะ แล้วก็ให้เซ็นกำกับตรงด้านล่างนี้นะคะ เซ็นสถานที่แล้วก็วันที่ที่เรายื่น แล้วก็เซ็นลายเซ็นตรงนี้ให้เหมือนกับในใบพาสปอร์ตของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเอกสารตัวนี้นะคะ ไปรวมกับเอกสารตัวอื่น เพื่อที่จะยื่นในวันที่ยื่นวีซ่าได้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะปริ้นนะคะ ก็ให้เรากดตรงเครื่องปริ้นนี้ได้เลยนะคะ แต่ให้เรามั่นใจนะคะว่าเราได้ต่อเครื่องปริ้นกับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเครื่องปริ้นตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้กดตรงนี้ เพื่อที่จะเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ
สำหรับวิธีการกรอกใบสมัครเชงเก้นวีซ่าของประเทศเยอรมนีก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักสนเข้ามาทางเพจ Facebook ตอนนี้สนมีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ชื่อเพจก็คือ Sonthaya Fix เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดติดตาม แล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆ ในเพจนั้นได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้สนช่วยในการเตรียมเอกสารยื่นวีซ่าเชงเก้นหรือจะให้ช่วยในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อสนเข้ามาทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ตอนนี้สนอยู่เมืองไทยแล้วก็มีเวลาที่จะสามารถเตรียมเอกสารได้ภายในวันถึง 2 วันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ส่วนฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามช่องของสนในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สนขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย